ผมที่กำลังขี้แต่อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกฮะมึงว่าไงนะกูขี้ในฝันเหรอกูเข้าห้องน้ำในฝันกูโดนกับดักไปแล้วแน่นอนเรียบร้อยครับขี้แตกคาที่นอนภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
จีบได้นะคะ หุงข้าวเป็นค่ะ
โนแม่สาวคนนี้หุงข้าวครึ่งหม้อจริงๆฮะไม่ใช่ขึ้นหม้อนะครึ่งหม้อตัดหม้อผ่าครึ่งกันเลยทีเดียววาสนาผู้ใดนอได้คนนี้แต่กูไม่เอาแม่เพื่อนถามลูกเธอทำงานอะไรอ่ะอ๋อลูกฉันอ่ะเป็นช่างประปาอ๋อถ้าท่อตันฉันจะเรียกลูกเธอไปซ่อมให้นะสิ่งที่เพื่อนแม่คิดเป็นช่างประปาเอาไว้ซ่อมท่อสิ่งที่ผมเป็นจริงๆช่างประปาตามหาเอเลี่ยนไงไอ้น้องเอ้ยซ่อมทงซ่อมท่ออะไรไร้สาระมาล่าเอเลี่ยนกับอ้ายดีกว่าเมื่อคุณลงรูปมีมในกลุ่มฮ่าฮ่าฮ่ามีมกูต้องดังแน่ๆเลยอ่ะแต่ถูกปฏิเสธอ้าวเรียบร้อยลงมีมไปแต่ถูกปฏิเสธกำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดซะงั้นชายคนนี้เอาร่มใส่กางเกงเพื่อที่จะไม่ได้ถือร่มแล้วเดินไปอย่างเท่เลยแต่ร่มนั้นมันมีตะขอเกี่ยวแบบนี้นะตะขอแบบนี้เลยนะ กูรู้แล้วเขาเอาไว้ที่ไหนมันต้องเป็นอย่างที่กูคิดแน่นอนเลยโนความลับชายแท้ถูกเปิดเผยว่าด้วยเรื่องของซับใน ROV
สีแดง
เน้นพลังโจมตี
สีฟ้า
เน้นพลังเวท
สีเหลือง yellow
ไอ้นี่คนไทยชัวร์กลับบ้านมากินข้าวกีน้ำย่ายเด้อโอ้นี่มันไม่ใช่ข้าวจีแล้วยายนี่มันข้าวจี มันใหญ่มากๆเลยนะน่ะใช่แล้วหลานรักปั้นเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้านห้องของเธอตอนอยู่คนเดียว
เฮ้ยจะทิ้งยังไงก็ทิ้งเถอะขี้เกียจเก็บว่ะไม่มีใครเข้ามาดูหรอกมั้ง
ตอนผู้ชายจะมาหา
เก็บเรียบร้อยขยะไม่เห็นสักชิ้นเดียวฉันเป็นคนสะอาดนะเธอคบกับฉันนะเธอ
โนผู้ชายมาหารีบเก็บห้องทันทีครับไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่เป็นนะผู้ชายก็เป็นเหมือนกันอะพอจะมีสาวมาหารีบทำความสะอาดทันทีใช่ไหมน้องๆเคยเป็นใช่ไหมเพื่อนบอกว่ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยนะเพื่อนไม่ต้องเกรงใจนะผมที่ขี้เกรงใจเพื่อนแล้วไม่อยากรบกวนเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูขนโซฟาเข้าตึกเองขนคนเดียวได้สบายบรือเลยเพื่อนถ้าจะขนยากขนาดนั้นมึงให้กูช่วยก็ได้นะไม่เพื่อนกูเกรงใจอะเกรงใจอีโมจิยิ้มยิ้มบวกหยีตาเท่ากับยิ้มแล้วก็หยีตาไปด้วย โอ้ไม่นี่มันมีมเกย์เมื่อผมเอากีตาร์มาโรงเรียนเพื่อนในห้อง
ดีแล้วดีแล้วมันเอาอะไรมาก็ไม่รู้
ไม่กูยังไม่อยากตุยดีแล้วผมที่เอากีตาร์มาจริงๆนี่มึงกลัวอะไรกันนะกูแค่เอากีตาร์มาดีที่โรงเรียนเฉยๆอะยุงกัดแล้วบินหนีแต่ใช้ไม่ได้กับผึ้งวัดไซ ถ้ากระสุนนายหมดตัวนายนั่นแหละคือกระสุนโนผึ้งพวกนี้มันฝึกมาจากญี่ปุ่นแน่นอนชัวร์ความรู้นะครับผึ้งสามารถต่อยเราได้แค่ครั้งเดียวเพราะมันจะฝังเหล็กในเอาไว้กับคนที่ถูกต่อยแล้วไม่สามารถสร้างเหล็กในขึ้นมาใหม่ได้นะครับแล้วมันก็จะตุยตามเราไปเองเสียงตัวละครผู้หญิงในอนิเมะพ่อที่เปิดประตูเข้ามานี่ลูกแอบดูหนังโป้อย่างนั้นเหรอสิ่งที่ผมอยากจะบอกพ่อบางทีถ้าเธอยอมใจเย็นๆละฟังฉันสักหน่อยพ่อครับผมไม่ได้แอบดูหนังอะไรเลยมันเป็นแค่เสียงในอนิเมะเฉยๆเพื่อนบอกว่ามึงอย่าขำนะเรื่องนี้กูจริงจังมากเลยอะหน้าเพื่อนตอนมันเล่าเรื่อง ส่วนผมเหรอ
ว้า เป็นเรื่องที่ตลกมากเลยเพื่อน
อุ้ยกูจริงจังอยู่นะเพื่อน
ห้ามกูไม่ทันแล้ว
คำลวงที่พวกเราถูกหลอกอยู่ซ้ำๆ
ฉีกตรงนี้นะพอฉีกออกมาแล้วมึงก็จะไม่ได้กินขนมมึงต้องหากรรไกรมาฉีกอยู่ดี
ไม่คำนี้โดนหลอกประจำเลยฉีกกี่ที่กี่ที่ก็ไม่ได้กินสักทีต้องหากรรไกรมาตัดอีกก็เหมือนคำที่เธอบอกกับคุณแหละครับที่บอกว่าเธอชอบคุณแต่เป็นได้แค่พี่น้อง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
<laughs> เจ็บใจละสิ
ถ้าเรากลับมารักกันมันจะเหมือนเดิมไหมอะ
เหมือนเดิมดิ
รักกันเหมือนเดิมเหรอ
เลิกกันเหมือนเดิมงับ แม่ถามหน่อยไอ้การที่เรานั่งก้มเล่นโทรศัพท์เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงยังไงเหรอ
เมื่อผมอธิบายให้แม่ฟัง
จากหลังตรงๆแบบนี้ก็จะกลายเป็นหลังกุ้งแบบนี้ไงแม่อย่านั่งเล่นเกมแบบผมเลยไม่งั้นหลังงอแบบผมแน่นอนทุกคนก็อย่าลืมแบ่งเวลาในการเล่นโทรศัพท์เพื่อไม่ให้หลังทุกคนงอแบบนี้นะ
หน้าโปรไฟล์อธิบายว่าเป็น introvert แต่มันไปเที่ยวผับลง story ทุกวันเฮ้ยกูจะเชื่อใครกันแน่วะเนี่ยกูจะเชื่อหน้าโปรไฟล์หรือว่าจะเชื่อ story มึงดีวะบอกว่าเป็น introvert แต่ไปหาผู้คนเยอะๆทุกวันเลยทำไมมันย้อนแย้งกันจังเลยวะ introvert ปลอมๆเมื่อผมไปสั่งอาหารแต่เป็นคนตัวสูงเกินไป
น้ารับอะไรดีคะ
พี่ผมเพิ่ง18พี่แต่ผมตัวสูงเฉยๆ
อ๋อขอโทษค่ะแล้วน้องรับอะไรดีคะ
เอาแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งครับ
นี่มันไปกินเสาไฟมาหรือไงวะเนี่ยทำไมมันตัวสูงจังวะ
เมื่อคุณไปเจอพ่อแม่ในเว็บเว็บหนึ่งที่คุณดูประจำโอ้ไม่มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปบ่ได้นี่เหรอกูเกิดมาจากตรงนี้เองงั้นเหรอโอ้เจอพ่อแม่ในเว็บที่ดูประจำ New car
นี่ค่ะ new รถใหม่ของฉันค่ะรถใหม่ป้ายแดงสวยไหมล่ะ
5 นาทีต่อมา
นี่ค่ะนี่ก็รถของฉันเหมือนกันค่ะแต่เละตุ้มเป๊ะเป็นออปติมัสไพรแปลงร่างแล้วค่ะ
โนแค่5 นาทีก็ทำเละขนาดนี้ประกันคงจะบอกคุณว่าไม่รับเคลมครับสิ่งที่คนธรรมดาเห็นอะฮะรูปปั้นศิลปะสวยงามน่าถ่ายรูปจังเลยอะสิ่งที่ผมคิดนี่มัน boss fight นี่หว่ามาเลยอาวุธกูพร้อมและโนศิลปะอันสวยงามกลายเป็นบอสในชีวิตจริงไปซะแล้วคนที่เล่นเกมเท่านั้นถึงจะคิดได้นะฮะ wrap สีรถไปแล้วมีฟองอากาศแค่ตุ่มเดียวมันก็เรื่องปกตินะครับมีแค่ตุ่มเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เป็นไรก็บ้าแล้วมันบวมเป็นลูกโป่งขนาดนั้นมึงรีบเอาไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยนะบวมครับไม่ได้โบเพราะว่าผมเป็นตุ่มคุณขี่รถมาด้วยความเร็วเฮ้ยนั่นมันรถตำรวจนี่หว่าเฮ้ยชะลอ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 เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันไม่ใช่รถตำรวจนี่มันป้ายรถตำรวจปลอมนี่หว่าเฮ้ยหลอกกูได้แต่อย่างน้อยมันก็ได้ผลที่ทำให้กูชะลอ <laughs> โดนตำรวจเกถ้าเมียคุณไม่ให้ซื้อเบ็ดคุณก็ลองซื้อหมามาเลี้ยงดูครับได้ปลาเหมือนกันนะ ได้ปลาจริงๆครับแต่ว่าตัวจะเละนิดนึงแต่อย่างน้อยคุณก็ได้ไปตกปลาสมใจอุ้ยไอโบจะเป็นเบ็ดให้พ่อเองเมื่อคุณลืมปรับฟิลเตอร์ก่อนใช้ถ่ายวิดีโอลง story เดี๋ยวมนุษย์กูยังไม่ได้เข้าร้านแต่งหน้าเลยทำไมหน้ากู grey จังวะ
โอ้ขอโทษทีลืมปรับฟิลเตอร์
แต่ไม่เป็นไรได้สวยแล้วค่ะโอ้ไม่นี่มันพ่อละนาด โนทำไมลูกระนาดมันใหญ่ขนาดนี้มึงอัปเกรดเป็นพ่อระนาดซะเลยเมื่อคุณโพสต์ด่าคนอื่นแต่คนคนนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดคนที่เห็นโพสต์คุณเลยกลับมาด่าคุณแทนว่าไงนายไม่ได้ประเภทคอมเมนต์ตามที่คาดไว้เลยสิคิดว่าคนดูจะไปด่าเขาแต่เขากลับมาด่าแกแทน <laughs> น่าสมเพช
งานก็ต้องทำแมวก็ต้องเลี้ยง We live we love we like เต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 
เอาหน้าเดี๋ยวจบงานนี้เดี๋ยวพ่อซื้อขนมแมวเลียให้กินนะลูก
ได้ครับพ่อเดี๋ยวผมจะอยู่นิ่งๆ
โนชายผู้รักแมวกับการทำงานเป็นดีเจของเขาสอบถามครับไฟเตือนอะไรเหรือครับเนี่ยเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้
ขอพรได้3ข้อค่ะ ขอพรได้3ข้ออะไรกันเล่านั่นมันไฟเตือนการหย่อนน้ำมันรถโว้ยน้ำมันรถจะหมดมันก็เลยเตือนแบบนั้นไม่ใช่ขอพร3ข้อนี่มึงดูอลาดินมากเกินไปใช่ไหมเนี่ยเอเลี่ยนบวกยิ้มเท่ากับเอเลี่ยนยิ้มว้าฮ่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 ากูคือเอเลี่ยนกูบอกเลยกูคือเอเลี่ยนของแท้ no นี่มันมีมเอเลี่ยนคนอื่นตอนตีสองดราม่าเศร้าอยู่คนเดียวนอนไม่หลับคิดถึงแต่เขาผมตอนตีสองมีอะไรแซ่บๆในตู้เย็นไหมวะกูจะกินส้มตำโจโจตอนตีสองว่ะผมไม่เศร้าอะไรทั้งนั้นครับหาของกินตอนตีสองอย่างเดียวและทุกคนล่ะครับตอนดึกๆชอบออกมาหาของกินหรือเปล่าผมเป็นประจำเลยนะครับตอนตีสองตีสามผมจะออกมาหาอะไรกินตลอดเลยเมื่อแม่บอกว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ตอนที่แม่ถูกหวยแต่ตอนนี้แม่ถูกหวยแล้วก็ยังไม่ซื้อให้ผมเลยแม่ผมรอตั้งแต่ป.1 ตอนนี้ผมขึ้นมหาลัยปี1แล้วแม่ผมยังไม่ได้ iPhone จากแม่เลยนี่ขนาดแม่ถูกหวยแล้วนะเนี่ยแม่ยังไม่ซื้อให้เลยเอาหน้ารอแม่ถูกหวยรอบ2นะลูกเฮ้ยไม่รอแล้วเมื่อผมไปเข้าห้องน้ำในโรงเรียนห้องน้ำประตูเสียเข้าห้องน้ำกรุณาร้องเพลงนะครับเออว่ะคนติดป้ายนี่ความคิดดีถ้าเราร้องเพลงในห้องน้ำแสดงว่าเขาจะได้ยินเสียงเราในห้องน้ำเขาก็จะไปเปิดประตูนั่นเองแต่ป้ายนี้ใช้ไม่ได้กับเพื่อนของคุณเพราะเพื่อนของคุณมันจะเปิดอยู่แล้วแม้ว่าคุณจะอยู่ในนั้นก็ตามเมื่อเธอค้นโทรศัพท์ผมแล้วเจอแต่มีมเกย์ที่ผมส่งกับเพื่อนทั้งวัน
โอ้ไม่ฉันคิดว่าทั้งวันเขาคุยกับสาวที่แท้เขาคุยกับเพื่อนเรื่องมีมเกย์กันนี่เองไม่ผัวกูเป็นเกย์
ผู้หญิงบอกว่า
เราชอบคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่อะ
ความเป็นผู้ใหญ่ของผมกินแตงโมกับข้าวเหนียวแซ่บๆผมบอกเลยว่าเมนูนี้มีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่รู้แต่คนพากย์ไม่รู้นะครับ Easy Boy ไม่รู้เลยมีแต่มิสเตอร์พีนะพี่พีเคยกินพี่พีบอกว่ารสชาติมันจะหวานๆอร่อยนัวๆแต่ผมก็ไม่เคยกินนะผมต้องไปหาลองกินซะแล้วผมจะได้เป็นผู้ใหญ่ผมทำสบู่ตกในห้องน้ำสาธารณะผู้คนรอบข้างเก็บสบู่นั่นซะนายผมทำสบู่ตกในห้องน้ำตัวเองผีในห้องน้ำเก็บสบู่นั่นซะ no ทั้งผีทั้งคนรอบข้างมันจ้องจะเล่นสตูสกูแม่มาบอกคุณว่าเกมสุดท้ายแล้วนะลูกเสร็จแล้วก็ไปนอนได้แล้วโอเคครับแม่นี่เกมสุดท้ายของผมแล้วผมที่เล่นโหมดเนื้อเรื่อง <laughs> ยันวางไปเลยพี่น้อง <laughs> บอกเลยว่าโหมดเนื้อเรื่องนี่มันยาวสุดยอดไปเลยได้เล่นเกมแบบจุใจแน่นอน <laughs> ทิชชู่ที่ผู้หญิงใช้กับทิชชู่ที่ผู้ชายใช้ความแตกต่างที่เหมือนกัน อยากถามทุกคนนะครับผู้หญิงใช้ทิชชู่ทำอะไรและผู้ชายใช้ทิชชู่ทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะส่วนผมเหรอเอาไม่ซับน้ำตาตอนดูซีรีส์เกาหลีไงล่ะ <laughs> ผมเป็นคนดี
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึง 10,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณ fan art ท้ายคลิปด้วยนะครับจุ๊บมัว
We live we love we like แต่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  We live we learn we like แต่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 